และรสวานิลาในราคา 25
นี่ครับเรามาชม train sim กันเลยครับเรามาเล่น ด่านนี้ครับ ตะวันพอร์ต522เลยนะ มานี่มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ TSNNKF ครับขบวนรถชานเมืองครับ
นี่ประเทศไทยจะมาแล้ว
ตอนนี้ขบวนรถ commuter train นะ ครับตู้ชำรุดนะครับ นี่ครับรถชุมพรหาดใหญ่ครับ
เขาจะมาที่นี่ไหมอ่ะ
มาเตอร์นี้เขาออกตั้งนานแล้ว
เขาออก
เขาออกไปตั้งนานแล้วเตอร์
เขาออกตั้งแต่หาดใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่เขาออกตั้งแต่6 โมงเช้านู่น
เขาออกตั้งแต่หาดใหญ่เลยใช่ไหม
ยังสุราษฎร์แล้วเตอร์ถึงสุราษฎร์
อ่ะอาปากอาปาก
หาดใหญ่อยู่ที่สงขลา
อืมสุราษฎร์อยู่ที่ไหน
อยู่ที่สุราษฎร์ไงเขาตอนนี้พี่เคนถึงท่าชนะแล้วพี่เคนถึงชัยยาแล้ว
สงขลา
ไม่พี่เคนเพิ่งถึงละแมเพิ่งผิด วันนี้พี่เคนออก
ชุมทางหาดใหญ่อยู่ที่สงขลา
ใช่สงขลานั้นมันเป็นอำเภอเมืองเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ละแมจังหวัดชุมพร
ไม่ใช่คันนี้อ๋อเปลี่ยนคันเลยเปลี่ยนคันสีคันเลย
มักกะสัน ที่จะต้นมักกะสันใช่ไหม
ใช่แล้วเตอร์
เขาจะไปส่งที่โรงงานมักกะสันไหมอ่ะ
ใช่ใช่เขาไปส่งที่มักกะสันอันคันนี้เขาขับลงใต้เตอร์ ไปหาดชุมทางหาดใหญ่ มาแล้ว
ชุมทางหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ใช่แล้วเตอร์นี่บรรทุกน้ำมันดิบเด้อ
มักกะสัน
มาแล้ว นี่ทำไมเสียงมัน อืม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 
เอา
อืม
เอา
ยังมีใจอาริกาโตะอีกแล้ว ไปแล้วครับ ครับขบวนรถ บรรทุกน้ำมันปาล์มครับขบวนรถบรรทุกน้ำมันปาล์มครับ กับบรรทุกปุ๋ย TPI อีกแล้วครับ นี่ครับพักเคารพธงชาติสักครู่นะครับ มาพอดีครับ เวลา 8 นาฬิกา ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนผู้ดำรงคงไว้ได้ด้วยมือ ใจรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคนทีตลาดเลือดยะวิชามัน ไทยวันเหลือไทยชีวิตวิชัยชโย
ทวี
หมดแล้วไปต่อครับ ไปก่อนนะครับเดี๋ยว พักกันสักครู่นึงนะครับ